สเกิร์ตนะคะชุด Y นั่นเองสีดำด้านนะคะแล้วก็ทำสีตรงคางตัวนี้ให้เป็นสีแดง A Series Offset ลึกของเขาเนี่ย44 เลย สีดำเงาๆนะคะแล้วก็เอารถโฟล์คลิฟต์เนี่ยยกแล้วก็วางได้ทั้งชิ้นเลยนะคะแต่ว่าจะเสถียรมากๆในการทำความเร็ว สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับฟอร์ดกันเองนะคะวันนี้กันมีรถหล่อๆหนึ่งคันนะคะเป็นเจ้า XLT สีดำนะคะราคาอยู่ที่ 944,000 บาทนะคะมาพร้อมกับกุญแจ smart keyless แบบนี้เลยนะคะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยอยู่ที่170 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่405 นิวตันเมตรเดี๋ยววันนี้กันจะพามาชมว่าแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะสำหรับเจ้า XLT สีดำดุๆแบบนี้นะคะเริ่มจากกระจังด้านหน้าเลยค่ะกระจังด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับตัว FORD สีดำนะคะตัดขอบด้วยสีแดงมาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งนะคะช่วยระบายอากาศในห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นไฟ mini light สีส้มค่ะ3จุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนเนี่ยจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะสีดำเงาตัดสีดำด้านนะคะแล้วก็ตัดขอบด้วยสีแดงตัวมาวิ่งเนี่ยสีแดงเงาๆแบบนี้เลย ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะคะชุด Y นั่นเองสีดำด้านนะคะแล้วก็ทำสีตรงคางตัวนี้ให้เป็นสีแดงเพราะว่าสีเดิมของเขาเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะในส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ยมีมาให้จากโรงงานเลยนะคะโคมของเขาเนี่ยจะเป็นโคมโครเมียมนะคะสัญลักษณ์ XLT ก็จะต้องเป็นสีโครเมียมนั่นเอง ไฟ C-clamp นะคะด้านหน้าเป็นไฟวิ่งกลางวันสวยๆแบบนี้เลยไฟหน้าของเราเนี่ยเปิดปิดออโต้ด้วยนะคะ จะทำงานอัตโนมัติเมื่อฟ้ามืดนะคะเขาเปิดให้เองเลยมาส่วนด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะด้านข้างของเราเนี่ยเป็นซุ้มล้อมากับชุด Y เลยนะคะขนาด6นิ้ว จะเป็นแบบเรียบนะคะเป็นชุดเดียวกับชุดสเกิร์ตชุด Y เลยมีทั้งหมด4ชิ้นนะคะในส่วนของช่วงล่างก็จะยกสูงเพิ่ม2นิ้วนะคะมีการเปลี่ยนปีกนกด้วยเพิ่มเติมเป็นของโยงนั่นเองตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเพื่ออะไรเปลี่ยนเพื่อลดปัญหาการกินหน้ายางในอนาคตนะคะลูกค้า ตัวนี้เนี่ยการแนะนำว่าถ้าลูกค้ามีการยกสูงเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนเลยดีกว่านะคะปีกนกเพื่อสมรรถนะของรถเราในอนาคตที่ใช้งานได้ยาวๆนั่นเองมาในส่วนของล้อแม็กมั่งดีกว่าค่ะล้อแม็กของเราเนี่ยเป็นขอบ20นะคะเป็นล้อแวมไพร์นะคะ A Series Offset ลึกของเขาเนี่ย44เลย สีดำเงาๆนะคะแล้วก็ยางของเขาเนี่ยเป็นยาง MT Cosmic นะคะซีรีส์ก็คืออยู่ที่ 33x12.5 R20 นั่นเอง แก้มโลโก้ของเขาเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงเครื่องยนต์นั่นเองเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะแล้วก็ขอบของเขาเป็นโครเมียมกระจกเนี่ยเป็นพับออโต้นะคะส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นไฟเลี้ยว LED มาให้กับกระจกทั้งสองข้างเลยคิ้วกันสาดติดให้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เป็นเบ้ากันรอยตัวนี้เนี่ยจะมีตัว เพิ่มความสวยงามนะคะมีประกายนะคะแบบนี้ ด้านข้างของเราเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ติดลายสติกเกอร์เลยเพราะว่าเราเน้นความหล่อแบบเนียนๆแต่เราจะมีในส่วนของด้านท้ายนั่นเองสติกเกอร์คำว่า Ranger แล้วก็มีลายเขี้ยวเล็บนะคะเป็นสีแดงเพิ่มมิติให้กับตัวรถ ให้มันเด่นนะคะบนท้องถนนแบบนี้นี่เอง ตัว XLT เนี่ยมีที่เหยียบข้างกระบะให้แล้วนะคะ สามารถเหยียบขึ้นด้านข้างได้โดยที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้รถนั่นเองนะคะ กระบะของเราเนี่ยกว้างมากๆเลย สามารถใส่พาเลทได้ถึง ขนาด king size นะคะ สามารถใส่พาเลทยกเอารถโฟล์คลิฟต์เนี่ยยกแล้วก็วางได้ทั้งชิ้นเลยนะคะ ในส่วนของ ด้านท้ายเนี่ยของเราเนี่ยครอบเป็นแผ่นปิดฝาท้าย FORD นะคะ สีดำตัดขอบสีแดงสีเดียวกับตัวด้านหน้ารถเลยนะคะ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อย ส่วนอะคริลิกสีแดงเนี่ยคำว่า Ranger เนี่ยติดเพื่อเพิ่มมิติให้กับด้านท้ายนะคะ ให้มันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นบนท้องถนนนั่นเอง ครอบไฟท้ายครอบไฟหน้าเราติดให้เต็มคันแล้วนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของกันชนด้านท้ายเนี่ย เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานแข็งแรงทนทาน แล้วก็สามารถ ใช้งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูรอบคันกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันค่ะ ด้านในของเราเนี่ย ตัวรุ่น XLT เนี่ยภายในก็จะบุหนังมาให้นะคะ เริ่มจากด้านข้างเลย เดินด้ายด้วยสีเทานะคะ กระจก4บานพับออโต้ หน้าจอประมวลผลเนี่ย8นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางเนี่ย 10.1 นิ้วนะคะ มี wireless charge มือถือมาให้แล้วสำหรับมือถือที่รองรับนะคะ ถ้ายังไม่รองรับก็จะมีสายชาร์จแบตเป็น USB แล้วก็ Type C มาให้เรียบร้อยแล้วหัวเกียร์สวยๆเลยค่ะแบบนี้ ในส่วนของเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะคะ เกรดพรีเมียม ดักน้ำดักฝุ่นค่ะ อันนี้ทำความสะอาดง่ายค่ะ ระบายความร้อนได้ดีมากๆด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับ cruise control แล้วก็ multifunction บนพวงมาลัยที่ครบครันมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยเบามากๆเลยค่ะ เหมาะกับท่านผู้หญิงทั้งหลายที่ชอบขับรถกระบะใหญ่ ๆนะคะ แต่ว่าจะเสถียรมากๆในการทำความเร็ว เขาก็จะหนักและก็หน่วงเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับ ผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของ ตอน 2 กันบ้างดีกว่าค่ะ ส่วนของตอน 2เนี่ยของเรามีแอร์แยกมาให้แล้วนะคะ ด้านหลัง จะ sync กับคนขับนะคะสำหรับความเย็นแล้วก็มีตัวชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ชาร์จมือถือให้ 1 จุดนะคะ ขนาด 12 โวลต์นั่นเองนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยค่ะ คันนี้เนี่ย เป็นรุ่นยอดฮิตของเราเลยนะคะ XLT 4 ประตูมีทั้งเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ manual ของเขาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 904,000 บาท ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 944,000 บาท ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยสามารถโทรมาหากันได้ที่เบอร์ 0655271154 หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะกดลิงก์ที่ใต้คลิปก็สามารถทำได้เลย ยังไงวันนี้ฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ช่วยติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ